สวัสดีค่ะ เปิดไลฟ์กันอีกแล้วค่ะคุณหมอค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับไลฟ์ของโรงพยาบาลดูดไขมัน KMB นะคะ ก็
ค่ะ
อยู่กับคุณหมอลูกหนูแล้วก็พุงป่องๆแบบนี้นะคะ
อ่า
วันนี้คนไข้ของเราหนาแน่นมากเลย
เยอะมากขออนุญาตแพน
ก็เลย ขออนุญาตใช้เป็นหุ่นนี้แทนแล้วกันเนาะที่เราจะโชว์พุงป่องๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไขมันแบบนี้
อืม
มาทีไรก็ชอบที่จะพูดคลิปนี้ให้ฟังอ่ะมา
ค่ะ
วันนี้นะคะจะมาเข้ามาเยอะมากๆเลยอ่ะเราจะพูดเลยหรือว่าเดี๋ยวเราพูดซ้ำอีกก็ได้เพราะว่าคนไข้ยังน่าจะเพิ่งเข้ามาชมไลฟ์กันหรือเปล่า
ค่ะ ตอนนี้กำลังทยอยค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะถ้าเข้ามาแล้วกดไลค์กดหัวใจให้คุณหมอนิดนึงนะ
เป็นกำลังใจนะวันนี้เราจะรีบไป
ใช่
โอ อาร์ กันตั้งแต่ตอนเที่ยงกันเลยนะคะวันนี้ก็เตรียมชุดเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนชุดแล้วเนาะก็
ค่ะ อ่า
ขอบคุณสำหรับการตอบรับกับโปรโมชั่นเมื่อวานนะที่หมอไลฟ์ไปเนาะที่เป็นโปรแกรมลดน้ำหนักแล้วแถมฟรีดูดไขมันต้นแขนแล้วก็ดูดไขมันเหนียง
ค่ะ อืม ต้นแขน เหนียง
วันนี้เป็นยังไงคะคึกคักแต่เช้าเลยไหม
คึกคักมากเลยค่ะคุณหมอค่ะลูกค้าแบบ
หัวหมุนเลยไหม
สุดๆค่ะ
สุดๆเลยนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราออกโปรโมชั่นมาแต่ละครั้งเนี่ยผลการตอบรับก็จะดีมากๆเลยเพราะว่านานๆทีเราจะจัดโปรโมชั่นเนาะคุณนุ่นเนาะอ่ะก็วันนี้คิวแน่นมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่จองคิวไว้นะคะก็เราก็ยังเปิดรับคิวตามที่คุณลูกค้าเนี่ยได้บุ๊กไว้นะคะแต่ว่าสำหรับใครที่จองไม่ทันที่จะมาวันนี้ก็มาพรุ่งนี้ก็ได้เพราะว่าวันพรุ่งนี้ก็มีโปรโมชั่นเช่นกันนะคะแต่ว่าโปรอาจจะแตกต่างกับของวันนี้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
มาขอโปรโมชั่นหน้าท้องมาเยอะมากๆเลยใช่ไหม
สุดๆค่ะคุณหมอคะหน้าท้องกับเอวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แอบบอก แอบบอกว่าคนที่จะอนุมัติโปรอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละนี่
อุ๊ย อยู่ใกล้ๆเลยใช่ไหมคะ
อยู่ใกล้ๆเรา
สวัสดีค่ะอุ๊ยต้องคุ้นหน้าคุ้นตาสำหรับคนที่เข้ามาที่โรงพยาบาลบ่อยๆ
คุณ ใช่ใช่หมอขออนุญาตยืนหน่อยเนาะว่าแบบว่าคุณคุณคุณพี่ผู้อนุมัติโปรขา
อ่าขออนุญาตค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ลูกค้าหมอที่ติดตามหมอเยอะมากเลยนี่แหละคนนี้แหละคือคนอนุมัติโปรลูกค้าบอกว่าอยากดูดไขมันหน้าท้องแต่ว่ากลัวเจ็บหมอก็เลยจะมาอ้อนว่าขออนุญาตเป็นฟรีวิธีการ
ค่ะ ค่ะ ดมยาใช่ไหม
ดมยาได้หรือเปล่า
ได้เลยค่ะยินดีมากๆสำหรับลูกค้าที่กลัวเจ็บนะคะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะมีหลายวิธีทั้งวิธีหลับแล้วก็วิธีแบบใช้เป็นตัวยาชาแต่สำหรับลูกค้าที่กลัวมากๆจริงๆอะค่ะวันนี้ฟรีเป็นดมยาให้ได้เลยนะคะคุณหมอ
อืม อื
พรุ่งนี้นะพรุ่ง
ม
อ๋อพรุ่งนี้เหรอคะ
นี้เพราะวันนี้คิวเต็ม
อ๋อ
อันนี้เป็นวันพรุ่งนี้เขาใจดีมากเลยเนาะอ่ะ
ได้เลยค่ะ
ปกติคุณหมอดมยาเราก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมใช่ไหมคะเพราะว่าเราจะต้องดูแลโดยคุณหมอวิสัญญีโดยตรงเนาะก็อ่ะส่วนในเรื่องราคาหมอเดี๋ยวให้น้องแอดมินตอบแต่ว่าหมอมาอ้อนให้แล้วนะคะว่าฟรีดมยาสำหรับเคสดูดไขมันหน้าท้องไม่ว่าจะเป็นหน้าท้องใหญ่หรือหน้าท้องเล็กก็ให้ฟรีได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อืม ได้เลยค่ะ ให้หมดทุกเคสเลยค่ะคุณหมอ
ให้หมด ใจดีมากๆอ่ะเราอย่าอยู่กับเขานานเพื่อแบบว่าคุณพี่เขาจะเปลี่ยนใจอ่า
อ่า เข้ามากันเยอะๆนะคะ
ห้ามเปลี่ยนใจนะ
เรา เรา
ค่
คะ
กลัวการเปลี่ยนใจมากเลยเนาะเพราะว่านานๆทีถึงจะอนุมัตินะคะขอบคุณมากๆเลยนะค
ะ
ขอบคุณมากเลยนะค
ะ
เข้ามากันเยอะๆนะคะ
ะ
อ่ะมา
<laughs> ค่ะ
คือหมอต้องขอบอกว่าจริงๆอ่ะฝ่ายโปรโมชั่นที่ที่จะอนุมัติราคาก็จะเป็นอีกหนึ่งแผนกหรือว่าอย่างฟรีค่าดมยาเนี่ยเราจะต้องขออนุญาตไปขอคุณหมอวิสัญญีคุณหมอดมยาก่อนเนาะเพราะว่าคุณหมอดมยาก็เป็นคนที่ต้องดูแลคนไข้ร่วมกับคุณหมอดูดไขมัน
ค่ะ
ฉะนั้นน่ะไม่เป็นไรคุณพี่เขาอนุญาตให้แล้วนะคะว่าพรุ่งนี้ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่น้ำหนักขนาดเท่าไหร่ก็ตามเนาะหรือว่าไซส์
ค่ะ
S M L X L สอง เอ็กซ์ แอล ก็
ค่ะ
ฟรีดมยาสลบสำหรับ คนที่จะดูดไขมัน
อ่า
หน้าท้องนะคะ
ค่ะ
มาเดี๋ยวจะไปดูดไขมันกันละฝากเกร็ดความรู้เล็กๆนะคะเล็กๆน้อยๆที่ต้องพูดทุกครั้งเลยเนาะก็พุงของเราที่ป่องออกมาเนี่ยยื่นป่องยื่นออกมาจะประกอบด้วยไขมันสองชั้นด้วยกันนะคะชั้นแรกเป็นชั้นนี้
ค่ะ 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 อันนี้เลย
เป็นชั้นที่อยู่เหนือกล้ามเนื้อออกมานะคะ
ค่ะ
เราทำการเทสโดยการหยิบพุงของเราออกมานะคะอ่ะอยู่ที่บ้านก็หยิบพุงออกมาได้เลยตรงนี้เนี่ยเป็นไขมันที่สามารถดูดออกได้
อ่า จับเลย ค่ะ
ส่วนชั้นที่สองเป็นไขมันที่อยู่ในช่องท้องตัวนี้เนี่ย จะเป็นไขมันที่เกาะอวัยวะภายในของเราซึ่งตรงนี้ไม่สามารถที่จะทำการดูดไขมันออกได้เนาะซึ่ง
อื ม ค่ะ
จะขั้นกลางกันอยู่ตรงกล้ามเนื้อสีแดงๆตรงนี้เลยนะคะดังนั้น
อืม มีกล้ามเนื้อขั้นกลางอยู่
มีกล้ามเนื้อสีแดงๆขั้นกลางดังนั้นเนี่ยวิธีการจะลดหน้าท้องให้เป็นราบ
ค่ะ
success มากๆเลยเนาะควรที่จะทำสองชั้นด้วยกันคือ
ค่ะ
หนึ่งการดูดไขมันบริเวณชั้นนอกตรงนี้ออก
อืม
สองคือการลดไขมันหน้าท้องตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราจะรู้ว่าไขมันจะเยอะมากหรือน้อยชั้นนี้จะเยอะหรือชั้นนี้จะเยอะเนี่ยจะต้องเข้าเครื่องวิเคราะห์สแกนไขมันก่อนว่ามีทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์เนาะ
อ่า ค่ะคุณหมอ
อ่ะ ไปเราจะได้ถึงเวลาดูดไขมันแล้วเนาะ
ค่ะคุณหมอ
น้องๆเขาก็อาจจะไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงานเท่าไหร่เพราะเรา
ขออนุญาตแพลนมานิดนึงเออตอนนี้กำลังนั่งทำงานเลย
อ่า กำลังนั่งทำงานอยู่เลยเป็นยังไงบ้างลูกค้าเยอะไหมคะวันนี้น้องๆทีม
ค่ะ
service ของหมอ
ค่ะ
สวัสดีค่
อ่
ลูกค้ามาดูไขมันห
ะ
า
น้าท้องเยอะไหม
เยอะค่ะวันนี้ค่ะแน่นไปหมดเลยค่ะ
แน่นไปหมด
แน่นไปหมดเลย
ใช่ค่ะ
ดีใจไหมที่ได้ดูแลลูกค้าของเรา
ก็ดีใจค่ะที่เห็นทุกคนเข้ามาใช้บริการนะคะ แล้วก็ออกไปด้วยความยิ้มแย้มนะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่ดีหุ่นที่ดีค่ะ ก็อยากให้เอ่อคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็ มาใช้บริการกับเรานะคะ แน่นอนค่ะว่าเราจะมีทั้งพยาบาลทั้งคุณหมอนะคะ ดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็พนักงานทุกๆคนนะคะ คอยดูแลค่ะ
อ่าก็เป็นความรู้สึกจริงๆของทีมงานเราอีกหนึ่งท่านนะคะก็เป็นเสียงเล็กๆน้อยๆที่เราได้ดูแลคุณลูกค้าแล้วก็ทำให้คุณลูกค้าประทับใจเนาะก็โอเควันนี้เราแจกโปรโมชั่นเรียบร้อยแล้วสำหรับโปรโมชั่นดูดไขมันหน้าท้องอ่าก็จะเป็นตัวฟรีดมยาสลบเนาะแล้วก็โปรดูดไขมันเหนียงตรงนี้สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ
ค่ะ ใช่ ค่ะ หน้าท้อง ค่ะ อ่าตรงนี้
ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่นะคะ
ค่ะ
ยังมีโปรโมชั่นอยู่ถึงแค่สิ้นเดือนนี้นะคะ
โอ้ถึงแค่สิ้นเดือนเท่านั้น
ถึงแค่สิ้นเดือนนี้เลยอ่ะขอบอกเลยนะคะว่าเป็นถึงแค่สิ้นเดือนนี้เลยก็ใครที่อยากจะปรับรูปหน้าหรือว่าเอาไขมันตรงบริเวณเหนียงออกครั้งเดียวแบบง่ายๆดูดออกเลยถาวรเนาะแล้วก็เอาออกแค่ครั้งเดียวไม่ต้องไปฉีด
ค่ะ ค่ะ แบบถาวรค่ะ
meso fat นะคะอ่ะก็สามารถที่จะทำได้แต่ถ้าใครที่แบบอุ้ยอยากฉีด
อืม
meso fat ลองสลายก่อนถามว่าที่นี่มีหรือเปล่าที่นี่ก็มีนะคะแต่ว่าอาจจะต้องฉีดหลายครั้งหน่อยอ่ะลูกค้าก็อาจจะเลือกวิธีการหลายครั้งหรือดูดออกครั้งเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ
แบบดูดออกไปเลยก็สามารถที่จะทำได้
ใช
อ่าไป
่ โอ้มีคุณลูกค้าถามว่าวันนี้มีคิวว่างไหมคะทุกคนค่ะวันนี้ค่อนข้างเยอะเลยอาจจะต้องเช็คคิวกับน้องแอดมินเนาะค่ะ
วันนี้มีคิวว่างไหมคะ ใช่ขออนุญาตเช็คคิวกับน้องแอดมินก่อนนะคะอ่ามา
ค่ะ ใช่แล้ว
มาเลย เราจะไปตรงไหนกัน เราจะไป โอ อาร์ กันเลยหรือเปล่า
เอ๊ะวันนี้โอ้ยมีความชมสวัสดีค่ะพนักงานแบบว่าเยอะมากเลยขออนุญาตนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เยอะ มากๆเลยนะคะ พร้อมเนาะ
พร้อมนะคะ
วันนี้นัดลูกค้ากี่เคสคะ วันนี้มาห้าเคสอะมาดูซิน้องๆกับหมอหุ่นเท่าๆกันเลยเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
หน้าอายุเท่าๆกันเลยนะคะน้องๆของหมอ
ใช่ วัยเดียวกันค่ะ
วัยเดียวกันเลยอ่ะ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
<laughs>
โอ้ยรู้สึกเป็นคุณป้ามากเลยที่แบบว่าหน้าวัยเดียวกัน มีความกล้านะ
หน้าเด็กมาก
มีความกล้าที่จะพูด
มีคอมเมนต์บอกว่าหน้าเท่ากันเลยค่ะน่าจะประมาณยี่สิบยี่สิบห้าหรือเปล่า
หน้าเท่ากัน อ่าต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
คุณหมอวัยยี่สิบห้าค่ะ
มอร์เฟียสเอท
มอเก็ตเอ
มอร์เฟียสเอทอ่ะไปขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปเลย หน้าอายุ ยี่สิบ วันนี้รู้สึกว่าการไลฟ์ของเรา
ใช่
happy จังเลยอ่ะ
ค่ะบรรยากาศแช่มชื่น
อ่า บรรยากาศแช่มชื่นเพราะว่าหน้าได้ลดอายุลงถึงครึ่งหนึ่งเลยนะคะ
หน้าลดอายุ มีโปรแกรมลับค่ะ
มีโปรแกรมลับอะไรนะมอร์เฟียสเอท
อ่า มอร์เฟียสเอเท่านั้น
แล้วก็ล็อกลิฟต์หน้า
ล็อกลิฟต์ด้วย
อ่ะจริงๆ ถ้าใครได้ติดตามหมอตั้งแต่สมัย สิบห้า ปีก่อนนะ
ค่ะ
แล้วมาเจอหมอตอนนี้ลูกค้าจะบอกว่าหน้าอายุเท่าเดิมเลย
จะบอกว่าเด็กกว่าเดิมด้วย
เด็กกว่าเดิมด้วยนะคะ
อ่าใช่ค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะ สี่สิบ กว่าๆแล้วนะคะเราก็ยังที่จะได้รับ
ค่ะ
กระตุ้นคอลลาเจนที่บริเวณใบหน้าของเราเนาะ
ค่ะ มีคอมเมนต์บอกว่าคุณหมออย่าอะอย่าเฉลยอายุสิเมื่อกี้คุณหมอแอบพูดอายุตัวเองไป
ไม่เป็นไรเราสามารถที่จะเฉลยได้เนาะ
อ่า ค่ะ
ก็จริงๆก็อยากให้ดูแลสุขภาพผิวหน้าของเราเนาะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องของการดูแลผิวหน้านะคะ ทาครีมกันแดดค่ะ
อืม
เอส พี เอฟ สูงๆไปเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสำคัญมากๆ
ค่ะ
เพราะว่าแสงแดดเป็นตัวที่ทำร้ายผิวเราตัวที่ร้ายที่สุดเลยเนาะอ่ะ
อ่า
ก็ไม่ได้มีเวลามาเข้าโรงพยาบาลหรือคลินิกที่จะดูแลผิวหน้า สำคัญที่สุดทากันแดดไปเยอะๆหมอว่าน่าจะรสมากเลยเนาะสำหรับโปรแกรมการดูแลผิวหน้า
ค่ะ ใช่แล้ว
อ่ะ เราจะลง โอ อาร์ กันหรือยังมีใครอยากได้โปรพิเศษอะไรอีกไหมเพราะว่าในนี้เขาบอกว่ามาโปรไลฟ์แจกแจกแจกโปรโมชั่นดูดไขมัน
ค่ะโหยเยอะมากเลยนะคะ
เยอะมากเลย
บอกว่ามีคนบอกว่าอยากดูพวกเคสรีวิวก่อนทำหลังทำหน้าท้องด้วย
อ่าได้แล้วก็มีเคสดมยาเนาะตอนนี้เป็นดูดไขมันต้นแขนปีกปีกด้านหลังทั้งหมดแล้วก็เป็นบริเวณสะโพกของเราอ่ะคุณหมอมีเคสไม่ใช่เหรอคะใช่คุณหมอบอกใช่อ่ะ
ค่ะ ปีกด้านหลังค่ะ อ่า <laughs> ค่ะ
เราก็จะทักทายกันตรงบริเวณโถงทางเดินของเรานะคะมา
ค่ะ
เผื่อแบบว่าคุณลูกค้าที่จะเพิ่งเข้ามาติดตามไลฟ์ของเราเนาะก็โรงพยาบาลดูดไขมันของเรานะคะอยู่ที่รามอินทราติดกับเซ็นทรัลรามอินทราเลยนะคะก็
ค่ะ ใช่
เน้นในเรื่องของการดูดไขมันการดูแลรูปร่างลดน้ำหนักนะคะก็สามารถที่จะเป็น
ค่ะ
body contouring แล้วก็ดูแลในเรื่องของการปรับรูปร่างเลยแล้วก็
ใช่
ดูแลนำทีมโดยคุณหมอลูกหนูนะคะที่ประสบการณ์ในเรื่องของการดูแลรูปร่างมาแล้วทั้งหมดสิบห้าปีนะคะก็มั่นใจได้เลยนะคะว่าทีมงานของเราเนี่ยมีประสบการณ์ในการที่ดูแลคุณลูกค้ามายาวนานเลยเนาะ
ค่ะ ใช่แล้วอุ้ยมีคนเพิ่งเข้ามาแล้วบอกว่าอยากได้โปรโมชั่นเหนียงค่ะคุณหมอ
อ่าค่ะ อยากได้โปรโมชั่นเหนียงเหนียงเนี่ยปกติจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน เนาะแต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ที่
ใช่ค่ะ
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ โปรโมชั่นนี้อยู่ถึงสิ้นเดือนอ่าสิ้นเดือนเลยดูเหมือนเขาจะฝั่งนู้นอาจจะมีเสียงดังนิดหน่อยอ่าเนาะค่ะก็จะประมาณนี้มาลูกค้าเราเริ่มจะมาทางด้านนู้นแล้วเราควรที่จะมาทางด้านนี้เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนคุณลูกค้าของเราจนเกินไปนะคะ
สิ้นเดือนค่ะคุณหมอ ค่ะ <laughs> ค่ะ ได้ค่ะคุณหมอ โอ้โห
ค่ะ
ตอนนี้คอมเมนต์กระจายมากเรื่องขอโปรโมชั่นแล้วก็อยากเข้ามาปรึกษากับคุณหมอนี่ต้องทำยังไงบ้างคะ
อ่าอันดับแรกเลยนะคะไม่อยากให้รอคิวนาน
ค่ะ
ติดต่อน้องแอดมินสอบถามคิวว่างได้เลยว่าหมอเนี่ยว่างเวลาไหนบ้างเนาะส่วนมากเราจะเปิดรับคิว
อืม ค่ะ
consult เนี่ยตั้งแต่ เก้าโมงครึ่ง
ค่ะ
ถึงประมาณบ่ายสามโมงเย็นนะคะแล้วก็มีคุณหมอทั้งหมด สิบสอง ท่านนะคะที่ดูแลเราในเรื่องของโปรแกรมดูดไขมันลดน้ำหนักดูแลรูปร่างนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาได้เลยนะคะก็แล้วก็ติดตามชมไลฟ์ต่างๆของทางโรงพยาบาลได้เลยคุณหมอก็จะไลฟ์เคสให้ชมนะคะที่เป็นเคสรีวิวเนาะซึ่งเราได้รับการยินยอมอนุญาตจากคุณลูกค้าของเราเนาะว่าโอเคอนุญาตให้รีวิวได้นะคะเราก็จะมีรีวิวทั้งลูกค้าที่มาติดตามผล
ค่ะ อ่า ใช่
follow up หลังทำการรักษาไปว่า
ค่ะ
ผลลัพธ์เป็นอย่างไรบ้าง ประทับใจอะไรบ้างเนาะแล้วก็ชอบตรงไหนของโรงพยาบาลเราหรือว่าไม่ชอบก็สามารถที่จะติชมได้เลยคุณลูกค้าก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ได้ว่าเอ๊ะมารับบริการที่โรงพยาบาลหมอเป็นยังไงบ้างถามสดๆได้เลยทางไลน์เนาะหรือจะเป็นบรรยากาศของห้องดูดไขมันของเราเนาะที่ให้ชมทุกบรรยากาศว่าเอ๊ะห้อง
ตรง ค่ะ ค่ะ ใช่ อ่า
โอ อาร์ เราสะอาดหรือเปล่าได้มาตรฐานหรือเปล่าเป็นอย่างไรบ้างเราก็จะใช้ในการประกอบการตัดสินใจว่าเอ๊ะความมีมาตรฐานเป็นยังไงเนาะแล้วก็แบบ
อืม ค่ะ
จะมาแบบไว้ใจหมอได้จริงๆหรือเปล่าเนาะเราก็เลยให้ชมทุกซอกทุกมุมของโรงพยาบาลของเราและ
อืม ใช่ค่ะ
ก็ให้ชมขั้นตอนการทำว่าเอ๊ะน่ากลัวไหมหรือเป็นอย่างไรบ้างคำว่าไม่น่ากลัวของที่นี่คืออะไรอะอยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ยการดูดไขมันเราจะต้องศึกษาเยอะๆหน่อยเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถึงแม้ว่าหมอจะทำดูเหมือนชิวๆอ่ะเพราะว่าหมอได้สั่งสมประสบการณ์เนี่ยมายาวนานมากๆเลยเนาะที่จะทำให้คนไข้ของหมอเนี่ยรู้สึกสบายผ่อนคลายหัวเราะได้ในขณะทำการดูดไขมันนะคะอันนี้ก็เป็นเทคนิคพิเศษที่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ตั้งแต่การผสมยาเลยผสมยาชาที่ใส่เข้าไป
อืม ค่ะ
ความเร็วความในการที่เขาเรียกว่า rate
ค่ะ
rate ในการที่จะใส่ยาชาเข้าไปที่บริเวณชั้นไขมันของคนไข้
ค่ะ
แล้วก็การที่ทิ้งพักยาชาไว้ว่าจะเอาไว้กี่นาทีเนาะคือมีความสำคัญหมดเลยกว่าจะได้กระบวนการที่เอามาให้คุณลูกค้าชมว่า
อืม ค่ะ
เอ๊ะคุณลูกค้าของเราสบายสบายผ่อนคลายแบบนี้อันนี้คือ
อืม
ในเรื่องของความผ่อนคลายสบายสบายต่อไปก็เป็นเทคนิคที่ไขมันเหลืองๆดูดออกจนเกลี้ยงดูดออกลีนเนาะที่จะให้คนไข้ของเราเนี่ยได้ผลลัพธ์ที่ดี
ค่ะ อืม
ได้หุ่นที่สวยงามอ่ะอันนี้ก็ต้องอยู่ที่การเก็บเกี่ยวเคสเหมือนกันนะคะอ่ะ
ค่ะ อืม
แต่ถ้าใครกลัวไม่อยากรู้สึกตัวเลยในขั้นตอนการทำดูดไขมัน
ค่ะ
หมอก็มีคุณหมอดมยาวิสัญญีแพทย์ที่คอยดูแลร่วมกับหมอเนาะก็คุณหมอทำการดูดไขมันแล้วก็จะมีคุณหมอดมยาอีกหนึ่งท่านที่คอยดูแลลูกค้าเช่นกันอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ
มารับบริการที่โรงพยาบาลดูดไขมันของเราเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าหนึ่งต้องปลอดภัยแน่นอนสองต้องได้ผลลัพธ์ที่ดีหุ่นต้องสวยต้องได้ในสิ่งที่เราต้องการเนาะเพราะว่าเราจะต้องมีการพูดคุยปรึกษากันก่อนที่จะทำการรักษาเนาะเอาจนให้คนไข้ของเรามั่นใจที่สุดก่อนนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
เราโอเคและหมอตอบคำถามได้ทุกคำถามในสิ่งที่คุณลูกค้ากังวลใจ
อ่ะ ค่ะ
list คำถามมาเลยนะคะ
อืม
ยังไม่ทำไม่เป็นไรขอแค่ให้เข้ามาปรึกษา ให้ได้คำตอบที่ตรงใจที่สุดแล้วเราก็กลับไปกลับบ้านไปก่อนกลับไปนอนคิดกลับไปหาข้อมูลอะไรก่อนได้เลยแล้วก็ค่อยนัดวันมาทำอีกครั้งก็ได้นะคะ
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
อ่า ไป
เห็นไหมโปรแกรมเยอะมาก
เราขออนุญาตจบด้วยน้องเสือ
ได้เลยค่ะ
ชอบมากเลยอ่ะน้องเสือเป็นน้องเสือที่น่ารักเป็นแบบน้องเสือยิ้มอ่ะ
สวยมาก ใช่แล้วค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเจอคุณหมอกันอีกทีในห้องโอ
โอ อาร์
อาร์ นะคะพร้อมแล้วใช่ไหมคะคุณหมอคะ
พร้อมค่ะลูกค้ารอหลายเคสแล้วข้างล่างก็เป็นคุณหมอที่อยู่ในทีมเรานะที่คอยดูแลนะคะแล้วก็เดี๋ยวหมอต้องลงไปพบลูกค้าหมอด้านล่างอีกนะคะอ่ะ
ใช่ ค่ะ ใช่แล้ว
ไป ก็เดี๋ยวถ้ายังไม่ได้ตอบคำถามไหนสามารถ inbox มาได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องๆเขาจะส่งคำถามล่วงหน้าไว้ให้หมอ
ใช
แล้วใน่ live ครั้งถัดไปอย่าลืมอ่านให้หมอด้วยนะคะเดี๋ยวลูกค้าจะงอนน้อยใจอ่ะ
ได้เลยค่ะ อ่าได้เลยค่ะ
มีอีกหนึ่งคำถามไหมที่อยากได้
มีมีคำถามค่ะมีโปรแกรมหน้าใสไหมคะคุณหมอ
เชิญค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อเชิญก่อนเลยค่ะขออนุญาตนะคะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ โปรแกรมหน้าใส โปรแกรมหน้าใสของเราก็มีหลายโปรแกรมมากๆเลยตั้งแต่โปรแกรมในเรื่องของการทรีทเมนต์ผิวหน้า
ใช่ค่ะ อ่า
แบบนุ่มนวลเนาะอ่ะเอาเริ่มละมุนก่อนทรีทเมนต์ผิวหน้า
ค่ะ ค่ะ
หรือจะใช้เลเซอร์
ค่ะ
หรือจะใช้เป็นวิธีการฉีดกระตุ้น
ค่ะ
ได้หมดเลย มีหลายวิธีให้เลือกมากๆ
อืม
เดี๋ยวเข้ามาปรึกษากันว่าเหมาะกับที่จะทำเป็นวิธีไหนเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณหมอก็ต้องประเมินก่อนเบื้องต้นเช่นเดียวกันเนาะ
ค่ะ ใช
นะคะ
่ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณหมอไปทำเคสกันดีกว่าเดี๋ยวเราไปชมนะคะที่ห้อง โอ อาร์ กันนะคะทุกคนค่ะ
สรุปก็คือมาดูดไขมันในวันพรุ่งนี้สำหรับโปรแกรมดูดไขมันหน้าท้องนะคะเราก็คุณพี่โปรโมชั่นก็อนุมัติโปรโมชั่นมาเรียบร้อยแล้วว่าเป็นฟรีวิธีการดมยาสลบดูแลโดยคุณหมอวิสัญญีแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะคะ
หน้าท้องค่ะ ดมยา
ก็ inbox เข้ามาจองคิวกันก่อนได้นะ และที่สำคัญอย่าลืมงดน้ำงดอาหารมานะคะ
อืม
แต่ถ้าใครมีโรคประจำตัวงดน้ำงดอาหารขั้นต่ำหกชั่วโมง
หกชั่วโมงค่ะ
แต่ถ้าใครมีโรคประจำตัวที่จะต้องทานยาตอนเช้าเนาะก็สามารถที่จะดื่มน้ำทานยาได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้คือแต่ห้ามมีกาก คุณหมอโอปอบอกว่าเป็นน้ำที่ห้ามมีกากอ่ะเป็นน้ำใสๆได้ก็
อ่าต้องห้ามมีกาก อ่า
ไม่ต้องงดไม่ต้องหยุดยานะคะ ไม่ต้องหยุดยาความดันยาเบาหวานมาได้ปกติ
ค่ะ ได้เลย
เนาะแล้วก็ อย่าลืมพกยาที่ทานเป็นประจำมาให้คุณหมอดูด้วยนะคะอ่ามาเลยดูดไขมันแบบปลอดภัย
ได้เลยค่ะทุกคนค่ะดีมากๆเลย
แล้วก็ได้หุ่นสวยแบบปลอดภัยกลับไปก็ขอให้ไว้วางใจโรงพยาบาลดูดไขมัน
ค่ะ
เค เอ็ม บี ของเรานะคะ เข้ามาปรึกษาหมอและทีมแพทย์ที่โรงพยาบาลกันก่อนได้เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พบ